อ้าวมอกคันตั้งโท
ทำโลนะทำฟังนู้นมา
ใช่มัน มาคันนึง
แต่เป็นนั่นเด้อ เรียบรังมาเลย
อุ้ย
นี่นี่เอาไม่เกี่ยวที่
หลุดไหมหลุด ไม่ไม่ต้องไป หลุดไหมหลุด
พอวังนะ
ออกมาออกมา ออกมา ออกมา โอ้ไม่ไม่ไม่ออกไม่
เฮ้ยออกนี่ออกไอ้เนี่ยนี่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 
ไม่เป็นไรช่วยหางติดแล้วช่วยหางติดแล้วช่วยหางติดแล้ว
ออกออกได้ไหม
น้ำน้ำนี่โหลออกโหเลย
ได้ออกได้ปล่อยเลย
ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
ไม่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 ต้องพร้อมน้องไม่ต้องพร้อม
ไม่ใช่ตัวเดียวกัน
เออตัวเดียว
ตัวเดียวบอกแล้วมันไม่รู้
อย่าอย่าเอาไปส่งนะอย่าเอาไปส่ง แกไปไปแก
เห็นไหมบอกแล้วไม่รู้
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
มันออกข้างบนนู่น
อุ้ยขี้ขี้
มันออกกูบน
เดี๋ยวเราไปกูแล้ว
เอาเป็นถ้อยเป็นถ้อยเป็นถ้อย นั่นนั่นนั่น ทีละ
ที่ที่ที่ดีวะ
เย็นๆมายุบไปเย็นๆไปนั่น ไปนั่น
ไปบาเล็กลงแรกกัน
เหนื่อยไม่เป็น เหนื่อยไม่เป็น กันได้
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย
เหนื่อยเลยได้
เหนื่อยเลยเหนื่อย
ฮะ
เหนื่อยเลย
เหนื่อยเลยได้ แต่เหนื่อยแล้วจับ
จับมาเดินห้าง
เหนื่อยแล้วจับ
เอองั้นนะ
เดินจับห้าง จับห้างอย่าเดิน จับห้าง
เออ
จับจับห้าง น้องท้ายจ้ะเคยดีท้ายไปแล้ว
โอ้ไม่ควรใช่เคยนี่
อืมใกล้ๆกลับบ้านไหม
มันยุง
โลกครับอยู่กัน
ไม่เพิ่มเพิ่ม เอาเลยซื้อซื้อได้ซื้อเลยก็ได้ไป
ซึ่งผมจับตึงครับลุดนี่โลกครับมันเข้าไปอยู่ที่โลกครับเนี่ย
อ๋อ
ที่บ้านมัน
แต่
ที่บ้านล็อกเลย
นี่แต่ว่าไม่ไม่เจอนะอยู่ประมาณ
ไอ้สอนนี่มันล็อกแล้วใช่ไหม
สองอาทิตย์
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผม
เอามันดีล็อกกราฟเลย
ผมผมจะพังล้อไปแล้วมาเดียวถอนห้างเนี่ยเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่มันดีล็อกกราฟนะไหม
ครับ ครับครับมันเข้าไปอยู่ที่โลกครับเนี่ย
อ๋อ
พอมันโลกครับแล้วเพราะว่า เริ่มแก้สักนิดประมาณสองอาทิตย์ก็ไป
ครับ
ตั้งตั้งเคยมาเห็นนะวันปันรู้ไหม
เจ้ากล้องนี่เจ้ากล้องบ้าน
ตัดยาง
ตัดย่างตั้งเห็นหมดเรือ
เห็นหมอคืนก็เห็นคืนก้อนก็เห็นทิ้งแล้วแต่ไม่รู้จักก็หูไรมันนอนคืนก้อนมันนอนคอดอยู่
โอ้ เออ
นอนคอดตึงหัวตั้งอยู่แบบนี้ตึงมันโหลไปข้างหน้านู้นตึงไม่หันตัดก็โดดไปนู้นตาให้ลืมไปพอหมอคืนตัดตึงเห็นแล้ว
เออ นี่มันติด แต่มันไม่ไปมันที่หลอกครับ
อ๋อตึงหมอคืนก็เห็นแล้วตึง
อ๋อ
อ่ามันที่หลอกครับ
มาบอกไปเลย
อ๋อนั่นอ้างดีอ้างดีล็อกกราฟเลย
ครับนั้นนั้นผมจับห้างมันล้อไปแล้วแต่เดียว
อ๋อ
เพราะว่าแต่ว่ามันไม่ล็อกครับมันไม่อยู่มันมันไปแล้วนี่ถ้าผมมันล้อถ้าก็ประมาณสอง
ตอนนั้นน้องที่มดขึ้นทางนี้นะ
อ๋อ
หนึ่งถึงสองอาทิตย์ต่อไปแล้ว
อ๋อต่อไปถึงกันมาแล้วเลย
ก็มันมันถ้ามันไปหากินอื่นมันก็ไม่มา
อ๋อ
ครับไม่ไม่มา